If I tell you now, will you keep on loving me? If I tell you how I feel.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับTAN WEAR TOWORKSTYLE นะคะ อาจจะเห็นจากใน title แล้วเนอะว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอ Talking Trend นะคะ ก็จะมาพูดถึงแฟชั่นที่แบบเห็นเยอะในช่วงนี้นะคะ ทั้งทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram YouTube Pinterest นะคะ เป็นชิ้นที่แบบแตนเห็นบ่อยมาก แตนก็เลยรู้สึกว่าเรามาทำวิดีโอที่มันพูดถึงเทรนด์แฟชั่นหน่อยดีกว่า วันนี้นะคะแตนเลยเลือกชิ้นที่แบบแตนว่าหลายๆคนน่าจะแบบเอ้ยเห็นบ่อยอะ่ะ ก็มาสไตล์ให้ดูในวิดีโอนี้ตามสไตล์ของแตนนะคะ ก็เป็นสไตล์ที่แบบใส่สบายๆ แล้วก็ใส่ได้ทุกวันนะคะสำหรับชิ้นเสื้อผ้านะคะ ที่แตนนำมาพูดในวิดีโอนี้นะคะ แตนจะใส่ไว้ใน description box นะคะ เพื่อนๆที่สนใจชิ้นต่างๆ ที่แตนพูดถึงไปสามารถคลิกลงไปใน description box ข้างล่างนะคะ แตนจะใส่ลิงก์เอาไว้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กางเกงที่หลายๆคนถามแตนมากๆเลยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยซื้อที่ไหน กางเกงตัวนี้แตนซื้อมานานมากแล้วนะคะ กางเกงเนี่ยลักษณะมันจะเป็นชายลุ่ยๆขาดๆแบบนี้ขามันจะลอยๆนะคะให้ดูยี่ห้อนิดนึง อันนี้มันเป็นยี่ห้อเนี้ยค่ะอันนี้รู้สึกจะซื้อที่ Union Mall มั้ง ตัวนี้นะคะใส่ได้กับทุกอย่างจริงๆ จะแต่งเป็น formal หน่อยก็ใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วก็ใส่ตัว blazer ไปจบค่ะอีกตัวหนึ่งที่กำลังฮิตเหมือนกันก็คือเป็นกางเกงยีนที่แบบมีความขาดขาดบริเวณเข่า เห็นไหมคะนี่ก็เป็น raw hem เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับความยาวที่เหมาะสมกับขาเราเหมาะสมกับความสูงเรา แต่แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆจะตัดเองนะคะ ให้ลองพับดูก่อนว่าความยาวเท่านี้ได้ไหมแล้วค่อยตัดเนาะมันจะได้ไม่ดูแบบลอยเกินไป ตัวนี้เนี่ยตันซื้อที่น่าจะ Union Mall เหมือนกันนะคะสำหรับกางเกงที่ยังคงเป็นแบบว่ากางเกง crop หรือ raw hem อย่างเงี้ยก็คือมันยังมีทั้งที่เป็น flare ด้วย flare ก็คือเป็นกางเกงขาบานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่แตนเพิ่งจะได้มา อันนี้เป็นของร้านเบเนล่านะคะ เป็นกางเกงทรงแบบเอวสูงมากนะคะ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็ตรงปลายก็คือจะเป็นแบบลุ่ยๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะแตนว่าเวลาใส่อย่างเงี้ยใส่กับเสื้อยืดสีขาว แล้วก็ใส่เป็น blazer สีน้ำตาลคลุมดูเกาหลีมาก มีอีกชิ้นหนึ่งขออีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกางเกงทรงแบบใส่แบบสบายๆนะคะ แต่ว่าความเก๋ของมันตัวนี้เนี่ยก็คือตึง fishnet นี่ก็คือเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ฮิตมากในช่วงนี้ แต่ว่าแตนยังคงคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราจะใส่ยังไงดีนะ ถ้าพูดถึงบริษัทเนี่ยคงไม่สามารถที่จะแบบไม่เหมาะเลยที่จะใส่ไปทำงานนะคะแต่ว่าวันที่เราไปเที่ยวอยากแต่งตัวชิคๆเก๋ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราไม่ต้องใส่เป็นถุงน่อง fishnet นะคะสามารถที่จะแบบอันเนี้ยใส่ได้เลยถ้าเราเบื่อแล้วเนี่ยเราก็ตัดไอตัว fishnet ออกได้ก็ใส่เป็นแบบกางเกงธรรมดาได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบเฮ้ยดีอะใส่กับเสื้อยืดเสื้อแบบเก๋ๆสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ เรามาต่อนะคะกันที่เสื้อที่เป็นเสื้อแบบเปิดไหล่เสื้อระบายหรือว่าแขนที่เป็นแขนกว้างๆนะคะอย่างนี้คือเสื้อ ruffle คือมันมีความแบบเนี่ยมีระบายระบายและตัวนี้คือกำลังแบบฮิตมากๆตัวนี้เนี่ยตันได้ใส่ไปแล้วเนาะให้ดูใน haul ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะอันนี้คือตันยกมาให้ดูว่าเนี่ยมันกำลังฮิตกันตอนนี้นะอย่างที่บอกก็คือว่าช่วงนี้เสื้อที่เป็นแขนระบายระบายเนี่ยนะคะก็กำลังฮิตมากในช่วงนี้เหมือนกันตัวนี้นี่แบบเหมาะมากสำหรับช่วง summer หรือช่วง holiday แบบนี้มันน่ารักอ่ะใส่กับกางเกงสีขาวนะคะอาจจะเป็นกางเกงที่เป็นทรง flare เหมือนกันก็ได้แต่ว่ามันก็แบบเข้ากันได้นะคะก็ไม่ได้ดูแบบเยอะมากเกินไปเนาะ ต่อมานะคะจะพูดถึงเทรนด์กางเกงที่มันจะมีแถบข้างๆนะคะเป็นแบบแถบสีแดงแถบสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นทรงกางเกงวอร์มตัวนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนกางเกงทรงแบบเหมือนกางเกงพละเราสมัยก่อนเลยแล้วก็ข้างๆนะคะจะมีแถบอันนี้เป็นลายแถบแบบสีคล้ายๆพวกกุชชี่อะไรอย่างงี้เนาะตัวนี้เนี่ยมันมีซิปข้างๆนะคะซึ่งสามารถจะลูดปิดได้หรือว่าจะเปิดก็ได้รองเท้านะคะอาจจะใส่เป็นพวก sneaker เป็นพวกรองเท้าผ้าใบสีขาวหรือจะให้ดูแบบเปรี้ยวไปเลยนะคะก็ใส่เป็นส้นสูงอันนี้เนี่ยตันว่าสำหรับแตนนะคะแตนก็คงจะใส่เป็นเสื้อยืดอาจจะเป็นเสื้อยืดที่เป็นแบรนด์ทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เป็น blazer ทับอีกตัวหนึ่งตันว่ามันก็จะช่วยทำให้ลุคของเราเนี่ยดูไม่แบบ casual มากเกินไปอะหรือว่าเสื้อเชิ้ตก็ได้เชิ้ตแบบเชิ้ตขาว oversize อะไรอย่างเงี้ยส่วนที่แตนจะมาสไตล์ให้ดูวันนี้นะคะอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่ว่าแตนว่ามันเหมาะสำหรับสาวๆที่กำลังจะไปเที่ยวต่างประเทศอาจจะไปเที่ยวเกาหลีหรืออะไรอย่างนี้นะคะแตนเนี่ยคือได้สั่งเสื้อที่เป็นแบบ faux fur อย่างนี้อันนี้เป็นของ shein.com นะคะแตนมี plan ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศวันนี้แตนก็เลยจะมาใส่ตัวนี้ให้ดูนะคะจริงๆมันก็ใส่ได้ใส่กับกางเกงแถบตัวนี้แล้วก็เสื้อยืดข้างในนะคะแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ทับซึ่งมันก็จะดูแบบเฮ้ยดูน่ารักดูแบบ fashionista มากๆมากๆมากๆเลยนะคะก็ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงกระโปรงบ้างดีกว่าแต่น่ะเป็นคนไม่ค่อยได้ใส่แบบกระโปรงเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาว่าฮิตใส่กระโปรงยีนกระโปรงยีนที่มันความยาวไม่เท่ากันอะตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อเดียวกับกางเกงยีนที่เป็นของแตนอะแล้วก็ตัวนี้นะคะแตนว่าใส่กับแบบเสื้อที่เป็น เสื้อแบบนี้อันนี้เป็นของร้านมินิคินอาจจะเห็นนะตันเคยมีสีน้ำตาลใช่ไหมคะตัวนี้เป็นสีออกขาวๆแล้วก็เป็นลายทางแบบนี้เฮ้ยน่ารักมาก แล้วพูดถึงอีกหนึ่งเทรนด์นะคะก็เป็นแบบเข็มขัดที่เป็นเหมือนแบบเหมือนชุดคลอเซ็ตอะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะใส่เป็นเสื้อยืดแล้วก็ผูกแบบนี้นะคะเทรนด์ที่ตันเห็นหลายๆคนใส่นะคะก็น่ารักเหมือนกันตอนนี้นะคะทั้งที่ Zara H&M เขาก็น่าจะมีขายอะไรเงี้ยทั้งสีขาวสีดำเลยเนาะ ต่อมานะคะอันนี้มาถึงเครื่องประดับแล้วดีกว่าก็คือแว่นตามี2แบบที่แตนเห็นในตอนนี้ก็คือเป็นแว่นตาที่แบบทรงวินเทจมีความสะท้อนนะคะเดี๋ยวลบให้ประมาณนี้มันก็จะเป็นทรงแบบ Aviator นะแต่ตัวนี้ที่แตนสั่งมานะคะเป็นของshein.com นะมันจะเป็นแว่นที่แบบดูใหญ่ๆหน่อยนะอันนี้อาจจะใหญ่กว่าหน้าแตนไปนิดนึงนะคะคือแตนเห็นในเว็บเนี่ยเราก็คาดเดาไม่ได้ว่ามันจะใหญ่กว่าหน้าเราแค่ไหนส่วนอีกอันนึงนะคะที่ฮิตเหมือนกันนะก็คือเป็น Ray-Ban Round Metal นะคะตัวนี้เป็น 50 mm ได้พูดถึงไปในฮอลล์ไปแล้วมั้งเนาะแต่รู้สึกว่ามันสามารถที่จะใส่ได้ตลอดใส่ได้กับทุกชุดถ้าเกิดใครที่คิดจะลงทุนนะคะสำหรับแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบแว่นตา Ray-Ban นะเป็นแว่นตาที่เหมือนจะฮิตไปตลอดกาลอะเรื่องของคุณภาพนะคะแล้วก็ความคงทนของมันมันเป็นแว่นตาวินเทจอะคือสมมติเอากลับมาย้อนใส่มันก็ยังใส่ได้เพราะมันเป็นแว่นตาวินเทจไงใช่ไหมก็เลยแบบเอ้ยถือเป็นชิ้นที่แตนแบบว่าลงทุนอะไรอย่างเงี้ย กันนะคะอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะก็พูดถึงรองเท้าดีกว่าที่ฮิตๆช่วงนี้คือแบบตาม Instagram ทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนใส่กันเยอะมากมากๆรุ่นรองเท้าแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า loafer mule ก็คือคำว่า mule นี่คือเป็นรองเท้าที่เปิดส้นแล้วด้านหน้าเนี่ยมันมีเป็นโลเฟอร์มันก็เลยเขาเรียกว่าเป็นโลเฟอร์นะตัวนี้มันค่อนข้างจะเข้ากับกางเกงแบบจีนส์ crop ที่เป็นแบบขาขาดลุยๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้แตนชอบมากเลยแต่รู้สึกว่ามันใส่สบายแต่ว่าดูแบบไม่ได้เป็นรองเท้าแตะมันเป็นรองเท้าที่สามารถใส่ไปข้างนอกได้แล้วก็สำหรับอีกคู่หนึ่งนะคะคิดมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าแตนเพิ่งจะเห็นเขาขายใน H&M นะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า Mule MULE นะคะเป็น mule ก็คือเป็นรองเท้าที่เป็นแบบสวมลงไปเลยแบบนี้อันนี้จะเป็นแบบ block heel นะคะเป็นรองเท้าที่เป็นส้นหนาๆแล้วก็ไม่สูงมากนะคะด้วยความน่ารักของคู่นี้นั้นมันสามารถที่จะใส่ได้กับทุกชุดที่แตนกล่าวไปในคลิปนี้นะคะแล้วก็รองเท้ามันไม่สูงมากเกินไปใส่ไปทำงานเดินขึ้นไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยสบายนะคะใส่แล้วมันดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงดูมีสไตล์มันเป็นรองเท้าที่แตนว่ามันโอเคมากๆเลยค่ะน่ารักมากก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Talking Trend นะคะเป็นวิดีโอพูดถึงเทรนด์แฟชั่นอันแรกของแตนนะก็เดี๋ยวแตนจะทำแบบลักษณะวิดีโอแบบนี้ออกมานะคะเพื่อนๆจะได้มีไอเดียว่าเฮ้ยเทรนด์ช่วงนี้มัน มันมีอะไรมานะ แล้วก็จะทำยังไงให้เราสามารถที่จะใส่ชิ้นที่เป็นแบบพวกเทรนด์แฟชั่นพวกเนี้ยในชีวิตประจำวันได้เนาะยังไงนะคะวันนี้ก็แตนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะวิดีโอลักษณะนี้ถ้าชอบก็อย่าลืม thumbs up อย่าลืมกดไลค์ให้แตนกันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งจะเข้ามาในช่อง YouTube ของแตนนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ปุ่มสีแดงๆข้างล่างนะคะ เราจะได้เจอกันอีกเนาะวิดีโอของแตนมีทั้งแฟชั่นแต่งหน้าพาไปเที่ยวมีทุกอย่างเลยจริงๆ โอเค ยังไงวันนี้แตนลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เพิ่งไปบอกอะไรก็ขอให้เธอ เธอเพิ่งไปบอกรักใคร ได้หรือไม่ วันที่ฉันจะ